2. อชินทายกะเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระอชินทายกะเถระ พระอชินทายกะเถระเมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตน จึงกล่าวว่า 6. ในกัปที่31นับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าเป็นคนคอยต้อนรับหมู่คณะ ได้เห็นพระพุทธเจ้า ผู้ปราศจากธุลี คือกิเลส ผู้สมควรรับเครื่องบูชา 7. ข้าแต่พระองค์ผู้เป็นจอมแห่งเทวดาและมนุษย์ ผู้เจริญที่สุดในโลก ทรงองอาจกว่านรชน ข้าพระองค์ได้ถวายแผ่นหนังแด่พระพุทธเจ้าพระนามว่า สิขี ผู้เป็นเผ่าพันธุ์ของโลกด้วยผลกรรมนั้น 8. ข้าพเจ้าจึงได้เสวยสมบัติ เผากิเลสทั้งหลายได้แล้ว ทรงร่างกายอันมีในภพสุดท้าย อยู่ในศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า 9. ในกัปที่31นับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้ถวายหนังสัตว์ไว้ จึงไม่รู้จักทุคติเลย นี้เป็นผลแห่งการถวายหนังสัตว์ 10. ในกัปที่50นับจากกัปนี้ไป ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิพระนามว่าสุทายกะ สมบูรณ์ด้วยรัตนะ7ประการ มีพลานุภาพมาก 11. คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทา4วิโมกข์8และอภิญญา6ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้วดังนี้แล ได้ทราบว่า พระอชิตทายกะเถระได้ภาสิทธิคาถาเหล่านี้ ด้วยประการฉนี้ อชินทายกะเถราประธานที่2จบ